นี่ครับผลงาน
ต้องลุยแบบนี้นะครับป่างกลางวันนี้โขดสูงครับ
ครับ
ไปโขดล่างก็น้ำเต็ม โอ้ย หรือโหดครับช่วงนี้ นี่ครับผลงานวันนี้ โอ้ย
โอ้
ลองไปดูกันใกล้ๆครับ
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้ย ผ่านขึ้นทางนี้นะ
ขึ้นบนโอ้โตเดี๋ยว ขึ้นไหมเห็นขาแหละ
ดูก่อน เห็นไหม
เห็นขาตอนขึ้นนู่นเลย ตอนขึ้นนู่นแล้วจะจับลำบากกันเพื่อน โอ้ตัวใหญ่ทองหลางเมื่อกี้เห็นเนี่ย เนี่ยกล้องเห็นหรือเปล่า โอ้ตัวสวย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวผมจับทางนี้เลยนะ แหม
โอ้ตัวสวยครับนี่
โอ้ขึ้นหนูแล้วจับยากแล้วครับเขาเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
แป๊บนึงครับ ขึ้นทางนู้นเนี่ย
ครับอากามแงเลยครับ
แย่แขนจับก็ไม่ได้โอ้ย ยังไงไอ้ทิศ
อากามรอแล้วตอนไปนู่นน่าจะจับได้ ทองหลางครับเดี๋ยวรอพรานฝิ่นเข้าไปแป๊บนึงครับ
โอ้ยเขี่ยมาแล้ว
ถึงไหมพรานฝิ่นจับถึงหรือยังเนี่ย
ผมต้องหาจังหวะก่อนนะ
ง่วงให้อีกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
มันโคตรเข้าไปไม่รอดแล้วเนี่ย
ดูสิโอ้ยไม่รู้จะเอามือเข้าช่องไหน
ช่องนั้นน่าถึงไหม ถึงอ่ะ โอ้ ใสสวยอยู่นี่
3 ขีดได้ครับ
ครับ ทองหลางครับ กับง่วงเลยมั้งนะ เดี๋ยว สวยเลยครับผม
ครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ
ครับ
ลองไปดูแล้วรูเก่าวันนั้นก็ได้ไป หูคู่นะครับ อยู่ในป่าเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้ นี่ครับเดี๋ยวเราไต่แขกถึงเนี่ยให้ไต่แขกถ่ายให้แป๊บนึงครับ
เสียงสนั่นหวั่นไหวครับผม
วันนั้นก็มาได้กันไป
ครับโอ้
ยากครับรูนี้มัน
เข้าดีจริงๆครับปูแถบนี้ถ้าไม่ทำลายรูนี่ รูข้างรังผึ้งนะครับ
กว่าจะขึ้นได้ครับ
ครับผม
โอ้แต่ละตัวมันหนีบอย่างเดียวครับ
ตัดมาดูตอนได้เลยครับมันจะยาวเกินครับคลิป
แต่ละตัวมันหนีบไม่ปล่อยเลยครับ
ใสสวยสวยครับผมชมนี่แน่นแน่น สุดยอดจริงๆครับ
ไปกันต่อเลยครับ
ครับ